อืม น่าอร่อย เอากูถ่ายหน่อยได้ไงวะ เอาไปกันละ อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว อ้าวอะไรเนี่ยอ้าว มึงรู้ไหม มึงรู้ไหมไอ้เหี้ยเนี่ย กัดตัวเนี้ย กัดจนหางขาดเลย เช็คกูลืมปิดฝาตู้ปลา อ๋อโอเค ปิดละ ว้ายเจ็บ เจ็บคอไหม เจ็บหลังนะไม่ใช่คอคอตรงนี้เออ หูฟังใหม่ โอเค กูขิงแค่นี้แหละ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม TOROXD TALE วันนี้เรามาจะมารีวิวเจ้านี่นะครับ ก็คือโยเกิร์ตเมจิ รสใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ รส คาราเมลครับ คาราเมลแล้วก็มี บุกไข่มุกเคี้ยวหนึบหนับ อืม มันช่างน่ากินเหลือเกิน ซึ่งตอนนี้กูก็ไปออกกำลังกายมา เฮ้ย ไม่ใช่ตอนนี้กูกลับมาแล้วนี่หว่าเฮ้ย พูดอะไรกูวะเนี่ย เออ ช่างมันเถอะ เพราะกูไม่ได้ตั้งบทพูดว่าจะพูดอะไร เพราะกูพูดตามอารมณ์กูไปนั่นแหละ โอเค เพื่อไม่เสียเวลา มาแกะกัน ช่างมันเถอะครับ จะแกะตรงไหนก็ช่างมัน แต่ที่รู้ เอามากินก่อน นี่นี่ดูดิ โคตรน่ากินเลยว่ะนี่ เชี่ย ตอนแรกกูนึกว่าโยเกิร์ต โยเกิร์ตรสชานมไข่มุกที่ไหนได้คาราเมลกับมีบุกกับไข่มุก โอเค เดี๋ยวกูไปเอาช้อนก่อนนะ มาแบบรวดเร็ว ไม่ต้องพูดเลย แกะ แล้วก็กิน อู้ แกะมาก็ต้องเจอแบบนี้นะครับ รู้ไหม ทุกคน แกะโยเกิร์ตมา มันต้องเจอแบบนี้ใช่ไหม เจอประจำอยู่แล้ว ซึ่งสิ่งที่ทุกคนทำก็นั่นก็คือ แต่กูเลียแบบออกกล้องแบบนี้มันจะดูน่าเกลียดไหมก็ช่างมันเถอะ เพราะกูไม่ได้สนอะไร ใช่ กูแค่มารีวิวให้เขารวยเฉยๆ แต่เขาไม่ได้จ่ายกู เขาไม่ได้จ่ายตังค์มาให้กูรีวิว โอเค มันคือการสมัครใจของกู เขาไม่ได้จ่ายตังค์แล้วให้เขาให้กูมารีวิว โอเค แค่นั้นนะ จบ เดี๋ยวกูเอาของออกก่อน โอเค เดี๋ยวให้ดูหน้าตานะจ๊ะ นี่ เห็นไหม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 เดี๋ยวหกนี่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 บุกไข่มุกด้วยนี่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 บุกด้วยนี่บุกด้วยนี่ นี่กล้องโฟกัสดีวะไม่ใช่โฟกัสหน้ากูอย่างเดียวโอเคมากินกันเลย ขออีกคำหนึ่ง รสชาติก็คือโยเกิร์ตนั่นแหละแต่มันเพิ่มความมันของคาราเมล แล้วก็ความหอมของมันแล้วก็มีรสชาติคาราเมลใช่ มันบอกว่าความหอมนะแต่กูแม่งตีไปเป็นรสชาติคาราเมลเออกูก็งงตัวเองเหมือนกัน <laughs> ส่วนไข่มุกบุกก็ ประมาณเนี้ยให้มา มันก็ไม่ได้เยอะเหมือนกินชานมไข่มุกหรอก ไม่ได้เยอะมาก ตอนนี้กูยังไม่รู้เลยว่ามีขายเซเว่นด้วย แต่ที่รู้เนี่ย ที่ผมโพสต์ไปใน YouTube อ่ะซื้อมาจาก แมคโคร โอเคกินต่อเมื่อกี้เมื่อกี้กูแม่งออกนอกเรื่อง นอกเรื่องแล้วก็ออกทะเลไปสักพักหนึ่งอ่ะกินต่อ ได้ยินเสียงป่าววะ เอ เอส เอ็ม อาร์ หรือว่ากูต้องกินใกล้ๆให้เห็นฟันเหลืองๆกูนะ ไม่น่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง จะบอกรสชาติให้นะ รสชาติก็คือโยเกิร์ต แต่มีความหวานและความมันของคาราเมลและมีกลิ่นของมัน และ ข้อดีของมันเนี่ยมันมีบุกด้วยมันมีบุกไข่มุก แต่ไข่มุกมันไม่ได้กลมนะมันเป็นสี่เหลี่ยมนะเว้ย ไข่มุกมันไม่ได้กลมนะหรือว่ากูมองผิดวะ อ๋อเลือดเปื้อนมือช่างแม่ง กูเช็ดเดี๋ยววะมึงปล่อยมันไง เดี๋ยวมันก็เหนียวเหนียวแล้วเดี๋ยวกูไปล้างเอง คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยนะเพราะกูต้องรีบไปอาบน้ำแล้วกินให้เสร็จกินได้ ถ้วยเดียวพอแล้ว แล้วโยเกิร์ตเนี่ยมันเป็นอาหารเย็นกูด้วยแล้วกูไม่กินข้าวเพราะกูกำลังลดน้ำหนักอยู่ เข้าใจเนาะ แต่กูว่าถ้ากินเนี้ยถ้าประมาณสามถ้วยกูก็กลับมาเอื้อมอ้วนเหมือนเดิมอ่ะ หมดละ ตบคอ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมอัปโหลดนะครับโอเคไปละบาย